สวัสดีค่ะ นักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า ห้อง สอง ในรายวิชาเศรษฐศาสตร์อุตสาหกรรม ในวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนในเรื่องของเงินฝืดเงินเฟ้อ ในสัปดาห์ที่ หนึ่ง ชั่วโมงที่ หนึ่ง เงินเฟ้อนะคะก็คือเงินในระบบมีมากเกินไป สินค้าราคาแพง และเงินฝืดนะคะ เงินหมุนในระบบน้อย สินค้าราคาตก วงจรเงินฝืดนะคะ ก็จะเกิดจากเศรษฐกิจหดตัว ทำให้เกิดเงินฝืด ประชาชนมีกำลังซื้อน้อยลง ความต้องการซื้อน้อยลง ปริมาณเงินในระบบน้อยลง วงจรเงินเฟ้อนะคะ เศรษฐกิจขยายตัว ทำให้เกิดเงินเฟ้อ ประชาชนมีกำลังซื้อมาก ความต้องการซื้อมาก ปริมาณเงินในระบบมีมาก เรามาดูเงินฝืดก่อนนะคะ เงินฝืดคืออะไร เงินฝืดเป็นสภาวะที่ราคาสินค้าและบริการลดต่ำลงเรื่อยๆ เนื่องจากปริมาณสินค้าและบริการต่างๆที่ผลิตออกมา มีมากกว่าความต้องการซื้อสินค้าของคนในประเทศ เรามาดูนโยบายการเงินนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยมาตรการการดูแลอัตราแลกเปลี่ยน มาตรการการดูแลเงินทุนเคลื่อนย้าย นโยบายการเงิน มาตรการดูแลเสถียรภาพระบบการเงิน มาตรการทางการเงินนะคะ ผู้ออกนโยบายการเงินนะคะ ก็คือธนาคารกลางหรือธนาคารแห่งประเทศไทย หน้าที่ของธนาคารกลางนะคะ ก็จะดูแลเงินของชาติ ออกกฎควบคุมสถาบันการเงิน ควบคุมการเงินหมุนเวียน นโยบายการเงินคืออะไรนะคะ นโยบายการเงินเนี่ยก็จะเป็นมาตรการทางการเงินนะคะ ที่ธนาคารกลางหรือว่าแบงก์ชาติเนี่ยเป็นผู้ควบคุมรักษาเสถียรภาพทางการเงินภายในประเทศ ตัวอย่างเช่น หากเศรษฐกิจนะคะ ภายในประเทศมีกำลังเข้าสู่สภาวะเงินฝืดหรือเงินเฟ้อ ธนาคารนะคะ ก็จะประกาศนโยบายทางการเงินออกมา เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์เงินฝืดหรือเงินเฟ้อมากเกินไปนั่นเองเงินฝืดนะคะ ก็จะเป็นสภาวะที่ราคาสินค้าเนี่ยลดต่ำลงเรื่อยๆ เนื่องจากปริมาณสินค้าและบริการเนี่ยที่ผลิตออกมามีมากกว่ากำลังซื้อหรือความต้องการซื้อของคนในประเทศ ดังนั้นผู้ผลิตนะคะจะต้องลดราคาสินค้าเพื่อที่จะทำให้ขายได้ และลดการผลิตลง เพราะถ้าผลิตเท่าเดิมก็ขายได้ไม่หมด ผลที่ตามมาก็คือการจ้างงานและการซื้อวัสดุวัตถุดิบเพื่อการผลิตก็จะลดลงตามไปด้วย ส่งผลให้เศรษฐกิจโดยรวมชะลอตัวตามนิยามของธนาคารกลางนะคะ หรือ อี ซี บี สำหรับวันนี้นะคะ มีขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ชั่วโมงหน้า สวัสดีค่ะ